ฝีมือผู้มาก่อนกาลนะครับ น้ำตาจะเล็ดดีใจอย่างบอกไม่ถูกเมื่อวานนี้ 19 ธันวาคมพรรคก้าวไกลออกมากระซวกนักโทษชายทักษิณให้เห็นอย่างเป็นทางการแล้ว ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าวันนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับทางหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนได้มาพูดถึงเรื่องของนะครับยุติธรรมที่2มาตรฐานนะครับโดยที่ประเด็นเรื่องของนักโทษชายที่ชื่อทักษิณซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้เห็นว่าทางพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนอาจจะเรื่องของระยะเวลาหรือเปล่าหรือเรื่องของอะไรหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับคุณชัยธวัฒน์เนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วนะครับ หันลีหันขวางมานานชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลพูดเป็นการเป็นงานสมศักดิ์ศรีผู้นำฝ่ายค้านก็ข่าวนี้แหละ ประเด็นที่สังคมเนี่ยจับตาว่าเรามีปัญหาเรื่องขบวนการยุติธรรมแบบ2มาตรฐานมาโดยตลอดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเราจึงคาดหวังว่าเป็นสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นอีกถ้าเราปฏิรูปไม่ได้ตอนนี้มีการตั้งคำถามเยอะโดยเฉพาะกรณีของคุณทักษิณซึ่งยังไม่ต้องพูดถึงระเบียบราชทัณฑ์ในการควบคุมตัวนอกเรือนจำขณะนี้คุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจะครบ120 วันแล้วมันก็เกิดคำถามว่าทำไมคุณทักษิณถึงได้รับการปฏิบัติที่ดูเหมือนมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าผู้ต้องขังรายอื่นๆเราเห็นด้วยว่าหากผู้ต้องขังมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพไม่เพียงพอ เราเห็นด้วยว่าผู้ถูกคุมขังควรได้รับสิทธิ์ออกไปรักษานอกข้างนอกได้ แต่ที่ผ่านมามีผู้ต้องขัง น้อยมากที่จะได้รับสิทธิ์นี้นะครับผู้ต้องขัง รายอื่นๆมีปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่ได้รับสิทธินี้คนที่ได้รับสิทธินี้ส่วนใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมืองมีฐานะแต่คนธรรมดาไม่เคยได้รับสิทธินี้เลยจึงเกิดคำถามทำไมคุณทักษิณได้รับสิทธินี้เพียงคนเดียว รักษามา120 วันแล้วทำไมถึงได้รับสิทธินี้อยู่ เรื่องนี้รัฐบาลไม่ควรปล่อยไว้ควรตอบคำถามสังคมให้มันชัดเจน และเรื่องนี้ทำให้เกิดการตั้งคำถามกับระเบียบกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาใหม่ เพราะปรากฏการณ์ที่ทำให้คนจำนวนหนึ่งสงสัยว่าระเบียบที่ออกมาเนี่ย นะครับระเบียบที่ออกมาใหม่นั้นจะเอื้อให้กับคุณทักษิณแบบ2มาตรฐานอีกหรือไม่แม้ชัยธวัฒน์จะมาช้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้มานะครับก็อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่คุณธวัชชัยหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับเพราะ ประเด็นนี้นะหลายฝ่ายยกเว้นฝ่ายพรรคก้าวไกลพูดกันจนพุนไปหมดแล้ว พูดกันจนพุนไปแล้วก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นย่างก้าวที่สำคัญสำหรับพรรคก้าวไกลว่าจะเดินพ้นเงาสายสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างทักษิณธนาธรหรือไม่ ฉะนั้นชัยธวัฒน์ต้องมีดอกที่สองตามมาหลังจากนี้หากพูดแล้วก็จบกันชัยธวัฒน์ก็แค่นักการเมืองดัดดาดไม่สมราคาผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรการยิงคำถามเรื่องยุติธรรมสองมาตรฐานต้องมีความชัดเจนพอควรครับโดยเฉพาะแนวทางในการแก้ไขปัญหาในฐานะสสและพรรคการเมืองที่มีสสในสังกัดมากที่สุด จะทำยังไงต่อ เมื่อเห็นเป็นเรื่องที่ประจักษ์แล้วว่านักโทษชายทักษิณมีอภิสิทธิ์เหนือนักโทษทั้งปวงพรรคก้าวไกลจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างไร มีแค่คำถามห้วนๆจากชัยธวัฒน์ว่าฝ่ายค้านจะต้องตรวจสอบแน่นอนผมคิดว่าฝ่ายบริหารควรตอบสังคมให้ได้ในเรื่องนี้อย่างเงียบและคิดว่าเป็นเรื่องเล็กสรุปว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากเรียกร้องให้รัฐบาลเป็นคนชี้แจงมีคนพูดแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่นักโทษชายทักษิณไปนอนห้อง VIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจแล้วครับและบางคนทำไปไกลฝ่าพรรคก้าวไกลหลายช่วงตัวแล้วดูศรีสุวรรณจรรยาเป็นตัวอย่างพี่ศรีนี่อย่าไปบูลลี่แกว่าเป็นนักร้องเสียงทองเชียวนะครับเพราะแกเป็นเช่นนั้นจริงๆพรรคอนาคตใหม่ใครล่ะครับ เพราะแกเป็นเช่นนั้นจริงพรรคอนาคตใหม่ใครล่ะครับที่ไปร้องเอาผิดจนถูกยุบวันนี้ศรีสุวรรณทำหน้าที่ของตัวเองอีกครั้งโดยไม่ต้องมีเสียงสสเป็นร้อยคอยให้การสนับสนุนแต่ประการใด วันเดียวกันนี้เองพี่ศรีได้ไปยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองฟ้องอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจฐานใช้อำนาจโดยมิชอบและละเลยการปฏิบัติหน้าที่กรณีร่วมกันเอื้อประโยชน์ให้นักโทษชายทักษิณได้อภิสิทธิ์พิเศษไปนอนห้องหรูโรงพยาบาลตำรวจเพียงแต่คำร้องของพี่ศรีอาจจะหลวมไปหน่อย ไม่ว่าจะเป็นการออกระเบียบให้ผู้ต้องขังออกไปคุมขังที่นอกบ้านได้ทั้งที่กฎกระทรวงไม่เคยกำหนดให้สามารถออกไปคุมขังที่บ้านได้ถือเป็นการใช้อำนาจเกินไปกว่าที่กฎหมายกำหนด เอาเข้าจริงๆกลายเป็นกฎหมายสากลไปแล้วการย้ายผู้ต้องขังออกไปคุมขังที่บ้านแทนมีใช้อยู่หลายประเทศแต่เป็นการย้ายบนเงื่อนไขที่เข้มงวด คดีคอร์รัปชันฆ่าคนตายอาชญากรรมร้ายแรงไม่น่าจะมีแต่ในประเทศไทยอาจจะได้เห็นนักโทษคดีโกง ได้กลับไปนอนตีพุงแอร์เย็นฉ่ำที่บ้านก่อนกำหนดการอ้างถึงพรบราชทัณฑ์2560 มาตรา 55 ที่พี่ศรีบอกว่าให้ผู้ต้องขังที่ป่วยไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้นั้นจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือโรคติดต่อเท่านั้นไม่ถูกต้องนัก เพราะตามพรบราชทัณฑ์2560 มาตรานี้บัญญัติว่าในกรณีที่ผู้ต้องขังป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตเป็นโรคติดต่อให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการให้ผู้ต้องขังได้รับการตรวจจากแพทย์โดยเร็ว หากผู้ต้องขังนั้นต้องได้รับการบำบัดรักษาเฉพาะด้านหรือถ้ายังคงรักษาพยาบาลอยู่ในเรือนจำจะไม่ทุเลาดีขึ้นให้ส่งตัวผู้ต้องขังดังกล่าวไปยังสถานบำบัดรักษาสำหรับโรคนั้นโดยเฉพาะโดยทางโรงพยาบาลหรือสถานบำบัดรักษาโรคจิตนอกเรือนจำต่อไปได้ ต้องแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องผู้ต้องขังป่วยท่อนหนึ่ง มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตอีกท่อนหนึ่งหรือเป็นโรคติดต่ออีกท่อนหนึ่งฉะนั้นผู้ต้องขังป่วยก็สารพัดโรค หากตีความอย่างพี่ศรีนักโทษป่วยเบาหวานความดันมะเร็งหัวใจที่เกินขีดความสามารถของสถานพยาบาลราชทัณฑ์มีหวังตายเรียบ แต่ถือว่าพี่ศรีมาถูกทางแล้ว ก็ที่นักโทษชายทักษิณนอนรักษาตัวนอกเรือนจำในโรงพยาบาลตำรวจจนครบ120 วันแล้วเป็นประเด็นสำคัญมากเลยทีเดียว ตราบใดที่ยังไม่มีระเบียบกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้กักขังนักโทษคดีโกงแทนคุกออกมาก็ยังเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอยู่ กฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษานอกเรือนจำพ.ศ. 2563 ข้อที่ 7 กรณีผู้ต้องขัง ต้องพักรักษาตัวที่สถานพยาบาลผู้ต้องขังเป็นเวลานานให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. พักรักษาตัวเกินกว่า30 วันให้ทำหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง 2. พักรักษาตัวเกินกว่า 60 วันให้ทำหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้รับผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องและรายงานให้ปลัดกระทรวงทราบ 3. พักรักษาตัวเกินกว่า 120 วันให้มีหนังสือขอ ความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องและรายงานให้รัฐมนตรีทราบ ข้อ 3 กฎกระทรวงเขียนว่าพักรักษาตัวเกินกว่า 120 วัน ก็หมายความว่านักโทษชายทักษิณสามารถนอน VIP ชั้น 14 ในโรงพยาบาลตำรวจเกิน 120 วันได้ครับ แต่ต้องรายงานให้รัฐมนตรียุติธรรมทราบ มองย้อนกลับไปปี 2563 การออกกฎกระทรวงนี้บังเอิญทำให้นักโทษชายทักษิณได้ประโยชน์ หรือเป็นฝีมือของผู้มาก่อนการกันแน่ เตรียมการเอาไว้ตั้งแต่ปี 2563 กันเลยทีเดียว ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ช่วยเฉลยทีอยากรู้จริงๆนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้คือประเด็นที่ทุกคนกำลังพูดถึง และวันนี้นะครับหลายๆ คนกำลังพูดถึงว่า กำลังแยกเรื่องของประเด็นของทักษิณเนี่ยนะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้การที่ทุกคนออกมาพูดเรื่องความไม่ยุติธรรมเนี่ยก็คือเรื่องของนะครับระบบราชการนะครับหน่วยงานราชการ ซึ่งคุณทักษิณเองเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้ และหลาย ๆ คนก็บอกว่าเอ้ยนะครับปล่อยไปเถอะคุณทักษิณน่ะให้ได้ประโยชน์บ้างเพราะทำคุณงามความดีมาทำอะไรมานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ต้องแยกออกจากกันนะครับ ทำดีก็ส่วนทำดี ทุจริตคอร์รัปชันก็ส่วนทุจริตคอร์รัปชันและวันนี้นะครับหลาย ๆ คนบอกว่าเฮ้ยทักษิณเนี่ยนะครับโดนรังแกมั่งโดนใส่ร้ายมั่งโดนอะไรมั่งคุณลองไปดูนะครับว่าคำตัดสินของศาลศาลตัดสินว่าไงศาลตัดสินเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ในเหตุการณ์ต่างๆ ที่คุณทักษิณทำซึ่งแน่นอนครับว่า ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสิ่งที่ศาลตัดสินนั้นคือความจริงไม่เกี่ยวกับการปฏิวัติ ไม่เกี่ยวกับโดนใส่ร้าย นะคุณทักษิณทำจริง ๆ แล้วศาลตัดสินจริง ๆ เพราะฉะนั้นแยกระหว่างความดีกับสิ่งที่กระทำความผิด วันนี้คนที่ทำความดีแล้วสามารถทุจริตคอร์รัปชันกับประเทศได้นะครับ การทุจริตคอร์รัปชันนี่คือการทำให้ประเทศเสียหาย มันเทียบกันไม่ได้ครับ วันนี้คนที่ทำดีนะครับแต่ถ้าทุจริตคอร์รัปชันก็ต้องสมควรได้รับการลงโทษ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ